ช่วงนี้ลมหนาวมาเยือนกรุงเทพมหานครประมาณ สองสาม วัน ลมหนาวพัดดอกบัวพลิ้วไหว ดอกบัวนั้นธรรมชาติของเขาแม้ว่าเกิดในโคลนตม แต่เขาก็พยายามที่จะโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำเพื่อชูดอกอันงดงามของเขา แล้วก็ผลิบานเพื่อให้ผู้คนที่ผ่านมาผ่านไปได้เชยชม แล้วก็เพื่อที่หมู่แมลงผึ้งทั้งหลายได้มาเข้าขึงเกสร แล้วก็สะสมน้ำผึ้ง บัวเป็นธรรมชาติที่มีความพยายามถ้าเกิดน้ำลึก เขาก็จะยาวไปตาม ถ้าน้ำลึกบัวก็จะมีสายที่ยาว ถ้าน้ำตื้นบัวก็จะมีสายที่สั้น แต่ว่าไม่ว่าน้ำลึกหรือน้ำตื้น เขาก็จะพยายามที่จะพ้นมาจากน้ำหรือพ้นมาจากโคลนตม เพื่อที่จะได้มาชูดอกชูช่ออันงดงาม เพื่อเพิ่มความงดงามให้กับโลกใบนี้ นี่คือลักษณะของดอกบัว เมื่อเห็นดอกบัวที่มีความพยายามทำให้นึกถึงคำคำหนึ่งที่บัณฑิตกล่าวไว้ว่า เกิดในที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่มีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี เหมือนดอกบัวแม้ว่าจะเกิดในโคลนตม แต่เขาก็ไม่ได้อยู่ที่โคลนตม แต่พยายามถีบตัวขึ้นมาเพื่อมารับแสงอาทิตย์ แล้วก็มอบความงดงามให้กับโลกใบนี้ แล้วแม้ว่าใครจะเชยชมเขาหรือไม่เชยชม ใครจะตำหนิเขาว่าสวยหรือไม่สวย เขาก็ไม่ได้เป็นทุกข์ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อน่าสังเกต ความพยายามของดอกบัวทำให้นึกถึงคำสอนของพุทธองค์ ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด ว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดมาแล้วสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนประสบความสำเร็จหรือไม่ลำบากเนี่ยเขาคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียร ถ้าหากว่าไม่มีความขยันหมั่นเพียรไม่ว่าเป็นการศึกษาหรือการทำงานต่างๆ ก็จะทำให้เป็นมลทินกับชีวิต พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าดูก่อนคฤหบดีบุตร โทษในการประกอบเนืองๆ ซึ่งความเกียจคร้าน หกประการเหล่านี้คือ มักให้อ้างว่าหนาวนัก แล้วไม่ทำงานหนึ่ง มักอ้างว่าร้อนนัก แล้วไม่ทำงานหนึ่ง มักอ้างว่าเวลาเย็นแล้ว แล้วไม่ทำงานหนึ่ง มักอ้างว่ายังเช้าอยู่ แล้วไม่ทำงานหนึ่ง มักอ้างว่าหิวนัก แล้วไม่ทำงานหนึ่ง มักอ้างว่ากระหายนัก แล้วไม่ทำงานหนึ่ง เมื่อเขามากไปด้วยการอ้างเลศ ผัดเพี้ยน การงานอยู่อย่างนี้ โภคะที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็ถึงความสิ้นไป ดูก่อนคฤหบดีบุตร โทษหกประการในการประกอบเนืองๆ ซึ่งความเกียจคร้านเหล่านี้แล ก็คือว่าถ้าหากว่าใครประกอบด้วยความเกียจคร้านหกประการนี้ก็จะเป็นมลทินกับชีวิต นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ มีพระดำรัสที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่ามโน ปุพฺพํ มโนคมามโนเสฏฐามโนมยา หมายความว่าไม่ว่าจะทำสิ่งใดๆจะสำเร็จได้เนี่ยหัวใจต้องมาก่อน คือหมายความว่าใจต้องสู้ ใจต้องกล้าแข็งที่จะยืนหยัดกับสิ่งนั้น ต่อสู้กับอุปสรรค ต่อสู้กับความหนาวความร้อน มีผู้รู้ได้แต่งบทกลอนไว้เป็นคำคม ซึ่งอาตมาภาพ จะได้นำมาอ่านเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับหลายๆท่านที่กำลังต่อสู้อยู่กับอุปสรรค ความมหัศจรรย์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ เริ่มต้นมาจากฝันกลางวันของคนบางคนนี่แหละ หนังสือดีเพียงเล่มเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ ความคิดดีๆ เพียงความคิดเดียวสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กวัด เด็กกำพร้า คนอดอยากยากจนขนาดต้องแย่งหมากิน สามารถที่จะทะยานสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ได้ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะบินได้สูงแค่ไหน จนกว่าเรา จะกางปีกแล้วบินไป ตราบใดที่คุณยังไม่ลงมือทำ อย่าเชื่อว่าคุณทำมันไม่ได้ จากประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทุกคนมีหัวใจของความสำเร็จเหมือนกันอยู่สองประการคือ เขาเอาชนะใจตนเอง เขาให้ความสำคัญเรื่องวินัยเป็นอันดับหนึ่ง คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่อยู่ที่แรงถึง แต่อยู่ที่มีความตั้งใจแน่วแน่ไม่เปลี่ยนแปลง ผู้ที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เก่ง แต่ต้องอึดด้วย ชัยชนะ เป็นของคนที่อึดที่สุด ความสำเร็จเกิดจากอัจฉริยะหนึ่งส่วน ที่เหลือเก้าส่วนเกิดจากหยาดเหงื่อ แรงงานและน้ำตาล้วนๆ ความยากลำบากเป็นมหาลัย ชั้นสูงในการฝึกยอดคน ความสำเร็จเกิดจากความยากลำบาก ไม่มีความสำเร็จใด ตกมาจากฟากฟ้า ไม่มีชัยชนะใด ได้มาโดยไม่ต้องสู้ ไม่มีความสำเร็จใดได้มาโดยไม่ต้องลงแรง ความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำ ไม่ใช่แรงอธิษฐาน ความสำเร็จมักอยู่ไกล เกินไปถึงกับคนซึ่ง นั่งหงอย และคอยหาความสำเร็จ จะมาอยู่ แค่ปลายตากับคนที่คิดว่าต้องพยายาม เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดในที่ดีแล้วแย่ก็ถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี ผลลัพธ์แห่งความสำเร็จยิ่งใหญ่เกินกว่า ที่ตามองเห็น คนที่จะประสบความสำเร็จต้องมีเป้าหมายในชีวิต ผู้ที่ปฏิเสธ ไม่ทำตามความฝัน จะไม่มีทางประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ อดีตไม่สำคัญว่าเราเคยเป็นใคร แต่สิ่งที่สำคัญมันอยู่ที่ว่าวันนี้เราจะเป็นใคร และพรุ่งนี้เราต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน คนที่ชอบทำงานง่ายๆ จะเป็นได้แค่ลูกจ๊อกเขาตลอดชีวิต ผลงานล้ำค่าที่บัติขึ้นในโลกนี้ ล้วนเกิดจากมือของคนที่ชอบทำงานหนัก คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เป็นนักฝัน แต่เขาเริ่มด้วยการลงมือทำ เอาแต่พูด เอาแต่ท่องทฤษฎี ไม่ลงมือปฏิบัติ ไม่มีทางประสบความสำเร็จ ความสำเร็จเริ่มต้นที่เมื่อคุณเชื่อว่าคุณทำได้ จุดอ่อนของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จคือการยอมแพ้ คนที่ประสบความสำเร็จพยายามอีกครั้งเสมอๆ คนรับผิดชอบทำให้งานออกมาดี ความรักทำให้งานออกมาสวย เป้าหมายทำให้สำเร็จโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย สาเหตุที่ทำให้คุณเห็นว่าอุปสรรคเป็นเรื่องน่ากลัว เพราะคุณละสายตาจากเป้าหมาย มีคนคนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างให้กับอาตมา แล้วก็เป็นไอดอล เป็นแรงบันดาลใจ ก็คืออาจารย์เอกชัย วรรณแก้ว อาจารย์เอกชัย วรรณแก้วเนี่ยได้รับพระราชทานปริญญาบัตรอย่างภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นแบบอย่างของคนที่สู้ชีวิต ญาติโยมทั้งหลายก็อาจจะได้เคยศึกษาประวัติของโยมอาจารย์เอกชัย หรือถ้าใครไม่ได้ศึกษาก็ลองไปศึกษา ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญอีกท่านหนึ่งที่อาตมาถือว่าเป็นไอดอลในการดำเนินชีวิต